พี่เกดคะ ไม่ทราบว่าคนท้องเนี่ยสวดบทจักรพรรดิได้ไหม คำตอบคือสวดได้เลยค่ะ พอดีนะคะก็มีคนเขียนมาถามพี่เกดเนื่องจากภรรยาเขาท้องแล้วเขาก็อยากให้ภรรยาเนี่ยสวดบทนี้แต่เขาก็กลัวว่าผีเนี่ยจะมาสะกิดเบบีในท้องหรือเปล่าผีจะมาหาเบบีที่อยู่ในท้องของภรรยาหรือเปล่าอ่ะสูดหายใจลึกๆกลับมาตรงนี้ก่อนนะคะบทสวดมนต์เนี้ยหรือไม่ว่าบทสวดมนต์ไหนๆเนี่ยคนท้องหรือคนไม่ท้องคนป่วยหรือคนไม่ป่วยผู้ชายหรือผู้หญิงหรือไม่ว่าใครที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นคนที่ยังมีรูปมีนามเนี่ยสวดแล้วดีทั้งนั้นนะคะเพราะว่าทุกครั้งที่สวดเนี่ยจิตมันจะออกห่างจากคลื่นทางโลกคือคลื่นของความวอกแวกวุ่นวายมันอยู่กับบทพุทธมนต์และไม่มีคำสวดคำไหนที่แปลว่าผีเอ๋ยจงมาความซวยเอ๋ยจงมามันมีแต่คำว่าพุทธังธัมมังสังฆังมีคำที่เปลี่ยนไปด้วยพระคุณของพระรัตนตรัยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นจริงๆอานิสงส์เนี่ยของการสวดมนต์เนี่ยมันดีอยู่แล้วมันสร้างพฤติกรรมที่ทำให้เราเนี่ยมาอยู่กับความสงบห่างความวุ่นวายก็สร้างความสงบนะคะมันก็เป็นภาวนาบารมีทำให้ตัวเราเนี่ยได้สร้างบารมีได้สร้างกุศลกุศลกรรมแล้วก็มีการกระทำที่ก่อให้เกิดบุญดังนั้นมันดีอยู่แล้วค่ะคราวนี้ข่าวที่ได้ยินมาอ่ะก็ต้องมากระเทาะกันอีกนะคะสวดดีไหมไม่ว่าจะสวดบทไหนก็ดีสวดบทจักรพรรดิดีไหมดีค่ะเพราะดึงกำลังจักรพรรดิเข้ามาและคำอธิษฐานของบทสวดจักรพรรดินะคะก็คือสามารถแผ่บุญให้กับเหล่าภพภูมิทั้งหมดเราจะรู้ได้ยังไงว่าญาติของเราคนไหนจะมาเอาบุญเราจะรู้ได้ยังไงว่าแบบบางทีญาติเราอาจจะเป็นเทวดาแล้วก็มาโอ้เจ้าเบบีเกิดมาเป็นเด็กดีนะหรือบางทีเนี่ยอาจจะเป็นวิญญาณของคุณยายนะคะมาถึงก็แบบมาอวยพรให้เบบีในท้องแข็งแรงก็ได้ใครจะไปรู้เพราะเขามาตามแสงบุญนี้ได้แล้วเขามีกำลังจากการที่เราสวดมนต์มีแสงบุญปุ๊บอุ๊ยเอาบุญจากคุณแม่ที่ตั้งท้องไปได้อืมให้บุญเราขนาดนี้เดี๋ยวอวยพรให้เด็กในท้องดีกว่าอันนี้มันน่าจะเป็นในลักษณะนี้มากกว่าแต่ตามความเชื่อที่เราได้ยินคนอื่นมาเนี่ยนะคะที่เขาไม่ได้รู้จักบทจักรพรรดิเอาอย่างนี้ดีกว่าเขาไม่ได้รู้จักบทจักรพรรดิดีเท่ากับหลวงตามาผู้ที่เผยแพร่บทสวดเนี้ยเขาก็จะพูดว่ามีผีจะตามมาจ้องเล่นงานผีจะมาเล่นงานทำไมคะ เบบีไปทำอะไรให้คะแค่สวดบทนี้ผีมีฤทธิ์ในการทำร้ายคนได้เลยหรืออันนี้ก็คือคำถามนะคะที่พี่เกดก็แบบแอบสงสัยอยู่เหมือนกันเพราะในบทสวดมันไม่มีคำไหนที่เพิ่มกำลังให้กับผีแล้วมากลั่นแกล้งคนนะคะมีแต่ส่งแสงบุญไปให้แล้วให้ไปตามกรรมถ้าเป็นผีที่ไม่น่ารักนะคะเขาก็จะถูกหลวงปู่เนี่ยปรับภพเปลี่ยนภูมิดังนั้นแล้วเนี่ยค่ะ บทสวดนี้ไม่ได้เรียกผีมาทำอะไรเด็กในท้องนะคะแต่เป็นการดึงพุทธคุณเข้ามาอยู่กับตัวเราดังนั้นแล้วเพื่อความสบายใจนะคะเวลาสวดเนี่ยก็นึกถึงหลวงปู่ดูนึกถึงหลวงตามานะคะนึกถึงพระก็จะอุ่นใจแล้วตามความเชื่อของเราตั้งแต่สมัยเด็กๆเนี่ยผีเวลามันเวลาเขาเห็นพระเนี่ยเขาก็จะ ตกใจแต่พอดีพระของเราทั้งสององค์เนี่ยค่อนข้างใจดีก็จะมาเมตตามานะคะมาเขาเรียกว่ามาส่งบุญให้นะคะมาส่งกำลังบุญให้จากการสวดของเราเพื่อปรับภพเปลี่ยนภูมิให้กับเขาก็คือเขาไปตามกรรมอะค่ะถ้าเขาจะต้องขึ้นสวรรค์เขาก็ไปเป็นเทวดาแล้วเทวดาที่ได้บุญไปจากเราในการ up level เขาก็ต้องกลับมาเสกปิ๊งปิ๊งให้กับ baby ในท้องอย่างแน่นอนนะคะฉะนั้นแล้วสบายใจได้เลยบทสวดนี้ไม่ได้มีคำเรียกผีแต่อย่างใดบทสวดนี้ไม่มีคำเอ่ยใดๆที่แปลว่าจงมากลั่นแกล้งคนที่สวดบทนี้นะคะถ้าเรานึกน้อมอธิษฐานหลวงปู่ได้หลวงปู่เป็นนะคะรู้ได้ยังไงคะว่านึกน้อมได้แค่นึกถึงอะค่ะมองภาพก็แปลว่านึกถึงนึกน้อมได้แล้วโอ้หลวงปู่ฟังหนูสวดมนต์นะคะหนูจะสวดบทนี้ให้เบบีฟังแล้วก็ครอบวิมานแก้วให้หนูกับเบบีด้วยนะคะ อันนี้คือนึกน้อมได้แล้วค่ะแค่พูดอย่างนี้เลยนะคะจากนั้นก็สวดให้เกิดความเพลินเบาและสบายกับการสวดมนต์ในครั้งนั้นของตัวเองอานิสงส์ผลบุญอันนี้จะเป็นครอบวิมานแก้วนะคะส่องแสงเรืองรองให้ชีวิตเนี่ยค่ะของการตั้งครรภ์นะคะราบรื่นคล่องตัวสวดบทนี้แล้วมีผลดีกับเบบีแน่นอนเพราะว่าอย่างเพื่อนพี่เกดที่ชื่อพี่กิ๊กเนี่ยค่ะเขาก็สวดจักรพรรดิทุกคืนพี่เกดเนี่ยก็ไปขอน้องคุณที่หลวงปู่ดูบนถ้ำนะคะแล้วน้องคุณก็มาเกิดแล้วคุณแม่เขาก็สวดตั้งแต่ตั้งท้องจนคลอดลูกทุกวันนี้ก็ยังสวดน้องก็เป็นเด็กดีเลี้ยงง่ายแล้วก็ค่อนข้างมีความฉลาดอ่อนน้อมถ่อมตนด้วยค่ะผลที่ได้ก็คือเหมือนได้มหาจักรพรรดิมาเป็นเบบีของตัวเรามีลูกเยี่ยงกษัตริย์เลยอ่ะอันนี้ถ้าลูกบุญหนักศักดิ์ใหญ่แม่จะต้องเป็นขี้ข้าหรือเปล่าคะแม่เป็นเจ้าชีวิตของเขาแล้วค่ะเราไม่ได้เป็นขี้ข้าทิ้งความเชื่อนั้นเลยนะคะเราไม่ใช่เจ้าของชีวิตของลูกแต่เราเป็นผู้ดูแลอภิบาลดูแลเด็กคนนี้ให้โตขึ้นมาเป็นยังไงทุกอย่างอยู่ที่การเลี้ยงดูนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีใครมีดวงเหนือพ่อแม่หรอกค่ะจะเกิดได้พ่อกับแม่ก็ต้องปงปงชึ่งกันพยายามทำให้หนูเกิดมานะคะเพราะฉะนั้นแล้วเราคือผู้อภิบาลดูแลดังนั้นการเลี้ยงดูอบรมขัดเกลาของตัวเราพ่อกับแม่มีอำนาจบาตรใหญ่แล้วก็มีเขาเรียกว่ามีความศักดิ์สิทธิ์ในการเลี้ยงดูอยู่แล้วขึ้นอยู่กับการอบรมสั่งสอนนะคะ ทิ้งความเชื่อที่ทำให้ใจไม่สบายออกไปแล้วมาเชื่อในสิ่งที่หลวงตาบอกว่าสวดมนต์นั้นดีแน่สวดจักรพรรดินั้นก็คือการดึงกำลังจักรพรรดิคือมีทุกสิ่งเข้ามาทั้งโลกและธรรมนะคะอ่าเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการสวดเนี่ยย่อมดีแน่ๆในเรื่องของคุณผีก็น่าจะหายคาใจนะคะว่าจะมาแกล้งหรือเปล่าไม่มีคำเรียกผีมาเพิ่มฤทธิ์ให้ผีมาแกล้งเด็กนะคะมีแต่คำที่เอ่ยนะคะบูชาพระพุทธเจ้าค่ะพระองค์พระศรีวลีพระธาตุนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดแล้วก็บอกว่าเคารพต่อบทสวดนี้มันแค่นี้เลยค่ะไม่มีคำไหนสาปแช่งเพราะฉะนั้นคนที่เชื่อผิดไปจากนี้คือคนที่อาจจะยังไม่ได้รู้จักบทสวดนี้จริงๆนะคะหรือเป็นคนที่สวดแล้วเจอประสบการณ์แปลกๆเพราะไม่เคยฟังหลวงตาสอนในเรื่องของการนึกน้อมอธิษฐานและก็แผ่บุญนะคะบทนี้มีพลังอานุภาพอันมหาศาลในทิศทางที่ดีอย่างแน่นอนเพราะว่า คนที่พี่เกดเนี่ยได้เจอเจอที่ตั้งท้องนะคะ แล้วสวดหลายๆคนลูกเกิดมาน่ารักทั้งนั้นเลย ก็หวังว่าจะได้ไอเดียและได้ความสบายใจในการไปบันทึกบุญด้วยบทสวดนี้ ถ้าไม่สบายใจนะคะ เป็นบทอื่นก็ได้ทุกครั้งที่สวดมนต์ เราก็เป็นคุณแม่นะคะ ที่บันทึกความสบายลงไป โอโอ ปกติร้องเพลงมันก็ได้คลื่นของความบันเทิง แต่เป็นการสวดมนต์เนี่ยลูกก็จะได้คลื่นของพุทธมนต์อาบลงไปผ่านสายสะดือให้กับตัวน้องนะคะ หวังว่าจะได้ไอเดียและสบายอกสบายใจ หาบทสวดไหนก็ได้ที่ตัวเองรู้สึกโอเค สวดมนต์ก็ย่อมดีกว่าไม่สวดอย่างแน่นอนค่ะ สาธุนะคะ